ตัวที่ผู้เล่นใหม่ควรสุ่มหา และควรมีเป็นตัวแรกๆเป็นตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ คุ้ม ครบจบในที่เดียว Bubble Shop ร้านเดียวที่ให้คุณได้ทั้งเติม game pass สุดคุ้ม กด Robux ง่าย รวดเร็วและปลอดภัย เพราะไม่ดีไก่ที่มีให้เลือกหลากหลายแนว จัดเต็มทุกความต้องการของสายเกมเมอร์ ไม่ว่าจะอยากเติม อยากกด อยากเปลี่ยน ID ที่นี่มีครบทุกอย่างในราคาสุดพิเศษ ครบจบในที่เดียว ถ้าสนใจแวะไปดูก่อนได้นะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้อยู่กันใน map Anime Story นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวละครที่ผู้เล่นใหม่ควรมีเป็นตัวแรกๆครับคุณผู้ชม เพราะว่าถ้ามีตัวละครที่ผมบอกอะจะทำให้ ID เราไปได้ไวมากๆ และแน่นอนครับว่าผู้เล่นใหม่นะครับก็จะหาตัวได้จากการสุ่มกาชาครับคุณผู้ชม ซึ่งการสุ่มกาชา 1 ครั้งนะครับใช้เพชรอยู่ที่ 300 เพชรครับ แล้วก็การสุ่มกาชา 10 ครั้ง ใช้เพชรอยู่ที่ 3,000 เพชรครับ แต่ที่ของผมขึ้นเป็น 270 เพชรกับ 2,700 เพชรนะครับ เพราะว่าผมมีในส่วนของตัว game pass ครับคุณผู้ชม เป็น game pass VIP นี่เลย ลดค่า summon ลง 10%ครับ เลยสุ่มเป็น 270 กับ 2,700 นะครับ และสำหรับตัวละครที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ นั่นก็คือตัวละครระดับ mythic ครับคุณผู้ชม ซึ่งตัวละครระดับ mythic เนี่ย ถ้าเราจะสุ่มเอาการันตีนะ ต้องสุ่มทั้งหมด 250 รอบ หรือว่ากด summon 10 ครั้งเนี่ยทั้งหมด 25 ครั้งครับ ถ้าเรากดครบ 25 ครั้ง ก็เท่ากับว่าตรงนี้จะเป็น 250 พอดี แล้วก็จะได้ตัวละครการันตีที่ roll ที่ 250 นะครับ แล้วเราก็สามารถมาดูที่ตรงนี้ได้ครับคุณผู้ชมนี่เลยว่าในตู้ตัวละครเนี่ยมีโอกาสได้ตัวไหนบ้างสำหรับตัวละครที่ผมจะมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือตัวละครระดับ mythic นะครับ โอกาสได้ก็จะอยู่ที่ 0.5% นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าตัวละครมันมาหน้าตู้นะ มันก็จะมาทั้งหมด 3 ตัว มันก็จะเพิ่ม rate นะครับ 50%ทั้ง 3 ตัวเลย ถ้าตัวมันยังไม่มาหน้าตู้ มันจะมีโอกาสเปิดได้ทั้งหมด 5%นะ แต่ใช่ว่าตัวจะมาหน้าตู้แล้วจะเปิดได้ตาม rate นะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีโอกาสได้ 50 นะ มันไม่ใช่เขียนว่า 100 นะครับ ก็คือมันจะสุ่มอีกทีหนึ่งนะ มีโอกาสออกหลุด rate ด้วย ถ้าหลุด rate ก็จะออกเป็นตัวตามนี้เลยเห็นไหม มีโอกาสได้ mythic ตามนี้เลย ตัว mythic ก็มีมากมายนะครับ มาเลื่อนดูตรงนี้ได้เลยครับคุณผู้ชม ส่วนตัวละครที่ผมแนะนำให้สุ่มเป็นตัวแรกนะครับคุณผู้ชม หรือว่าเก็บเพชรรอไปเลยก็ได้ รอมันมาแล้วค่อยสุ่มก็ได้นะครับ นี่เลยครับ เป็นตัวนี้ตัวเทพบิลครับคุณผู้ชมเป็นตัวที่ลง story ได้ดีที่สุดในเกมครับณตอนนี้เป็นตัวระดับ mythic ที่ดีที่สุดนะคุณผู้ชมผมยกให้เป็นตัวระดับ mythic ที่ดีที่สุดสำหรับโหมด story เลยนะสำหรับความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับ passive ก็คือเมื่อเริ่มเกมนะครับคุณผู้ชม เจ้าตัวนี้จะทำ damage 100% ให้กับศัตรูทั้งหมดในสนามครับคุณผู้ชม คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ไม่ต้องรอแอนิเมชันตีมาถึงแล้วระเบิด damage ใส่เลย แล้วก็มีโอกาสอีก 30% ที่จะ mark ศัตรูนะครับคุณผู้ชม 30% ที่ mark ศัตรูเนี่ยผมคาดว่าน่าจะแปะ mark แล้วทำให้ damage แรงขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาบอกมาว่า mark แต่เขาก็ไม่ได้เขียนนะครับว่า mark ตรงเนี้ยมันเพิ่มอะไรขึ้นมานะ แต่ที่ใช้จริงๆเลย นั่นก็คือเปิดมาแล้วทำ damage 100%นี่แหละคุณผู้ชมเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง test ให้ดูนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวเทพบิลนะจะใส่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมผมกดถอดตัวละครออกทั้งหมดเลย แล้วใส่เทพบิลมานะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมจะไปลองในส่วนของตัวโหมด story สักด่านที่ 6 แล้วกันนะครับเพราะว่าใส่แค่ตัวเดียวนะสำหรับตัวเทพบิลนี้เปิดมาแล้วจะทำ damage เลยทุกตัวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองให้ดู นี่กดเข้ามาแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะหลังจากนับถอยหลังนะครับ มาถึงระเบิดหายไปเลยคุณผู้ชมดูเวลาที่ผมใช้จบ 4.3 วิครับ คือมันเป็นอะไรที่เร็วมากๆเห็นไหม 4.3 วิคือมันจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยนะถ้าเกิดว่า damage เทพบิลเราเยอะนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะระเบิดอิงจากตัว damage ของเจ้าตัวเทพบิลนะครับซึ่งเทพบิลเนี่ยผม damage อยู่ที่ 21,800 นะแล้วดูเลือดมัน 10,000 คือยังไงก็โดนระเบิดทีเดียวหายแน่นอนครับทีเดียวคือหายเพราะว่าเลือดมันน้อยกว่า damage เทพบิลผมเยอะเลยและสำหรับเจ้าตัวเทพบิลตัวนี้นะครับคุณผู้ชม buff ที่ผมแนะนำนะครับมีอยู่2 buff เท่านั้นนะครับ2 buff ที่แนะนำนะครับก็จะมีเป็น buff Ethereal buff ปีกนะครับเพิ่ม damage 50% แล้วก็ buff ที่ดีที่สุดสำหรับเทพบิลนะครับนั่นก็คือ buff Monarch ครับมีโอกาสติด cri 25% แล้วก็สร้างความเสียหาย cri แรงขึ้น 50% แล้วก็มีบวก damage 75% ครับคุณผู้ชม และถ้าเกิดว่าใครสุ่ม2 buff เนี้ยแล้วมันไม่ออกสักทีใช้เป็น buff นี้ก่อนก็ได้ครับเป็น buff Solar เพราะว่ามีเพิ่ม damage 33% นะครับแต่ถ้าให้แนะนำจริงๆก็เป็น2 buff ล่างนี้เลยครับคุณผู้ชม buff ที่คนใช้เยอะที่สุดนั่นก็คือ Ethereal นะครับแต่ว่าผมอยากให้ damage เทพบิลแรงผมก็เลยสุ่มมาเป็น Monarch อันนี้เลยและสำหรับของสวมใส่ที่ผมแนะนำให้ใส่ให้กับเทพบิลนะครับนั่นก็คือเพิ่ม damage นะครับคุณผู้ชมไม่ก็เพิ่ม critical นะเพราะว่าการที่เราระเบิด damage เนี่ยมันมีโอกาสติด critical ด้วยนะคุณผู้ชมเหตุผลที่ผมแนะนำว่าให้หาเทพบิลเป็นตัวแรกนะครับจะดีต่อผู้เล่นใหม่มากๆเพราะว่ามันเป็นตัวละครระดับ mythic ที่สามารถหาได้จากตู้มันไม่ใช่ตัวลับที่หายากจนเกินไปเพราะว่าตัวนี้ตู้มันก็จะวนมาเรื่อยๆนะครับทุก1ชั่วโมงเราก็คอยดูตู้นะถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่มีเทพบิลผมแนะนำมากๆครับสำหรับตัวละครนี้เพราะว่ามันดีมากๆต่อการฟาร์มคุณผู้ชมเห็นปะเราก็จะฟาร์มเพชรได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะว่าเราจบต่อรอบไวมากๆครับคุณผู้ชมยิ่งเราจบไวเราก็จะได้เพชรไวแล้วก็จะได้เพชรถี่ด้วยเพราะว่าเราจบไวครับคุณผู้ชมเราก็จะมีเพชรเก็บเพื่อไปสุ่มตัวอื่นต่อนะครับสำหรับตัวละครต่อมานะครับถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่มาเล่นแล้วไม่เจอเจ้าตัวเทพบิลเข้าตู้สักทีนะครับถ้าเจอทัตสึมากิเอาทัตสึมากิมาใช้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าทัตสึมากิก็ฟาร์มดีเหมือนกันครับคุณผู้ชมสำหรับทัตสึมากินะครับจะมี passive ทุกการโจมตีครบ2ครั้งจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 50% นะครับสำหรับตัว passive เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับเราเน้นจบไวเหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวทัตสึมากินะครับจะไปลองที่ด่านเดียวกับที่ผม test เทพบิวเมื่อกี้นี้เลยนะคุณผู้ชมจะเป็นด่านสุดท้ายนะครับนี่เลยด่านสุดท้ายของด่าน6นะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันตีหมู่เหมือนกันครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าเทพบิวใช้เวลาจบ 4.3 วินะครับเดี๋ยวมาดูเจ้าตัวทัตสึมากินะมันจะจบช้ากว่าเทพบิวนะแต่มันก็ใช้ฟาร์มได้เหมือนกันครับสำหรับคนที่รอตู้แล้วมันไม่มาจริงเห็นไหมคุณผู้ชมจบที่6วิ คือมันต่างกัน 1.3 วิเลยนะคุณผู้ชมก็คือต่างกันเยอะมากๆนะครับแต่ก็สามารถนำไปฟาร์มได้เหมือนกันเพราะว่าเจ้าตัวทัตสึมากิเนี่ยมันก็ตีหมู่ได้เหมือนกันคุณผู้ชมมันตีทีก็ตี5ตัวเลยนะครับและสำหรับตัว buff นะครับที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีเป็น buff ปีกกับ buff โมนาดเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอา reroll มาเทกับเจ้าตัวทัตสึมากิเนี่ยผมแนะนำว่าได้ buff ลุงไหนมาใช้ก็ใช้ไปก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องเทไปถึงขั้นโมนาดนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากสุ่มโมนาดได้ตัวฟาร์มดีๆก็แนะนำเป็นเจ้าตัวเทพบิลนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็แนะนำอยู่2รูปแบบเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ เพิ่ม damage 30% แล้วก็โอกาสติด cri 30% นะครับ2อันนี้แค่นั้นเลยสำหรับตัวละครเริ่มต้นผมก็แนะนำแค่2ตัวนี้นะครับเป็นเทพบิลกับทัตสึมากินะครับคุณผู้ชมต่อมาเลยที่เราจะสุ่มหานะครับนั่นก็คือตัวแท้งครับคุณผู้ชมตัวแท้งผมก็แนะนำอยู่2ตัวเหมือนกันนะครับจะมีเป็นเจ้าตัวทันจิโร่กับเจ้าตัวไททันนะครับมี passive เหมือนกันเลยนะคุณผู้ชม passive ก็คือเมื่อทันจิโร่โดนตีจนตุยนะครับทันจิโร่จะไม่ตุยและฟื้นเลือดขึ้นมา 50% ครับแล้วก็จะ buff damage ตัวเอง 50% ครับคุณผู้ชม2ตัวนี้นะครับคือตัวแท้งครับเราต้องมีตัวแท้งเพื่อยืนครับคุณผู้ชมไว้รับ damage เพราะว่าถ้าเกิดว่ามอนมันโจมตีตัว damage เราอะเราก็จะทำ damage ใส่มอนไม่ได้ครับคุณผู้ชมเลยจำเป็นมากๆที่ต้องมีตัวแท้งสักตัวนะครับไม่เป็นทันจิโร่ก็ไททันนะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูนะครับคุณผู้ชมลอง test เป็นเจ้าตัวไททันนี้เลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวใส่เป็นเจ้าตัวเทพบิลอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองที่ด่านสุดท้ายนะครับเพื่อแสดงประสิทธิภาพของเจ้าตัวไททันเนี่ยให้ดูว่ามันมีความสามารถเป็นยังไง มาลองที่ระดับ Nightmare เลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตไททันผมดีๆนะไททันเลือดอยู่ที่ 67,000 นะครับนี่ครับเห็นไหมไททันคือโดนต่อยตุยไปแล้วรอบนึงครับคุณผู้ชมเมื่อกี้คือโดนไซตามะงัดที่เดียวหายเลยเดี๋ยวมาดู damage ไซตามะ 37,000 อ่ะมาลองดูใหม่อีกรอบนึงนะครับคุณผู้ชมเวลาที่มันต่อยเรานะครับแล้วมันหายไปเลยนะเห็นไหมมันจะมี buff damage เพิ่มขึ้น 50% นะครับอันนี้คือ passive ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัว passive ไททันกับทันจิโร่เหมือนกันนะเราเลือกใช้มาอย่างละตัวนะครับคุณผู้ชมใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะครับเพราะว่าจะได้มีตัวยืนแท้งให้ตัว damage ได้ทำ damage นะครับสำหรับเจ้าตัว buff นะครับก็แนะนำอยู่2 buff นะสำหรับตัวแท้งเราไม่จำเป็นต้องสุ่มไปถึงขั้นโมนาดนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครไม่มี reroll เหลือจริงๆก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับสำหรับตัวแท้งเนี่ยแนะนำอยู่2 buff นะครับนั่นก็คือ buff tank ที่เพิ่มเลือด 25% แล้วก็ buff solar เพิ่มเลือด 33% แค่2 buff นี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครมี reroll เหลือแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเก็บ reroll ไปใส่กับตัว damage ก่อนก็ยังไม่ต้อง reroll ตัวแทงก็ได้นะครับตอนนี้เราก็มีตัวแทงแล้วก็มีตัว damage แล้วนะครับคุณผู้ชมต่อไปก็จะเป็นตัว support นะครับเพื่อทำให้ตัว damage เราแรงขึ้นซึ่งตัว support นะครับระดับ mythic ที่ผมแนะนำก็มีทั้งหมดอยู่2ตัวครับเป็นเจ้าตัวเบียคุยะตัวนี้ครับคุณผู้ชมซึ่ง passive ของเจ้าตัวเบียคุยะนะครับจะทำให้เพื่อนเพิ่มโอกาสติด critical เพิ่มมากขึ้น 25% นะครับ buff ทั้งทีมนะครับคุณผู้ชมทำให้ทั้งทีมเรามีโอกาสติด cri เพิ่มขึ้น 25% สำหรับเจ้าตัวเบียคุยะเนี่ยก็สามารถ EVO ได้ครับคุณผู้ชม วิธีที่เราจะ EVO นะครับก็เดินมาตรงนี้เลยตามผมมาได้เลยครับคุณผู้ชมสำหรับวิธีการ EVO นี่มาตรงนี้ครับเจ้าตัวเบียคุยะนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการ EVO นะเราต้องเก็บคิวทั้งหมด 2,000 คิวนะครับหลังจากที่เรา EVO ไปแล้วนะคุณผู้ชมนี่มันจะเพิ่ม buff ให้เพื่อนจาก 25 เป็น 30% เลยนะคุณผู้ชมสำหรับการที่เราจะ EVO ได้นั้นนอกจากเก็บคิวก็จะใช้เงิน 1M แล้วก็ใช้ดอกไม้ตรงนี้ 1 อันครับคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครได้เบียคุยะมาแล้วนะครับก็ยังไม่ต้องรีบ EVO ก็ได้สำหรับวิธีการหาดอกไม้นะถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะ EVO นะครับก็ต้องมาลง raid ตรงนี้นะนี่เลยเป็นห้องแดงตรงนี้ครับคุณผู้ชมเป็น raid อันแรกนะครับเดี๋ยวผมต้องใส่ตัวละครก่อนยังไม่ได้ใส่ตัวเลยนี่ครับสำหรับตัว raid นี้นะครับเราต้องลงอันแรกครับคุณผู้ชมนี่เลยเป็นด่าน Beast อันแรกนี้นะครับแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีตัวถึงนะครับให้ลงด่านที่ 6 ไปเลยเพราะว่าจะได้เหรียญ Hollow ถึงทีละ10เหรียญเลยถ้าเกิดว่าลงด่านที่ 5 ได้ทีละ 5 เห็นไหมลงด่านที่ 6 จะได้เป็นทีละ10นะครับสำหรับของ EVO นะครับก็มาซื้อที่ตรงนี้เลยครับนี่มากดที่อันแรกตรงนี้ด้วยนะเลื่อนลงมาด้านล่างครับนี่เลยดอกไม้อันนี้เห็นไหมใช้ 10,000 แต้มนะครับคุณผู้ชม 10,000 แต้มเหรียญตัวเนี้ย ในการซื้อดอกไม้อันนี้ 1 อันนะครับแล้วก็เก็บคิวแล้วก็ใช้เงินนะครับเพื่อ EVO เป็นเพิ่มคี 30% นะครับและสำหรับตัวละคร support อีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือตัวเกาเทอร์ตัวนี้ครับตัวนี้ buff critical ตัวนี้ buff damage ครับตัวนี้ไม่มี EVO นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราใส่ไปในทีมเนี่ยมันจะ buff damage ให้เพื่อน 30% เลยครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าต้องเลือกสุ่มระหว่างตัวนี้ก่อนกับตัวนี้ผมแนะนำเป็นสุ่มตัวนี้ก่อนครับเจ้าตัวหัวชมพูเกาเทอร์ตัวนี้เลยเพราะว่ามันเพิ่ม damage ให้กับเพื่อน 30% เลยนะคุณผู้ชมสำหรับตัวเนี้ยมันเพิ่มอัตรา cri เราก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่ามันจะติด cri ไหมถ้าเกิดว่าเรายังมีเพชรไม่เยอะเราก็ใช้เทพบิลกับเจ้าตัวทัตสึเมื่อกี้เนี่ยไปฟาร์มเพชรก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเทพบิลก็ใช้เทพบิลนะครับถ้าเกิดว่าใครรอตู้เลยไม่มาก็ใช้ทัตสึเมื่อกี้ฟาร์มไปก่อนนะก็แนะนำว่าให้มาสุ่มตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาสุ่มตัวนี้ทีหลังนะครับแต่ก็อย่าลืมตัวแทงนะครับตัวแทงก็สำคัญเหมือนกันเจ้าตัวไททันกับทันจิโร่เลือกเอาสักตัวนะสำหรับ support นะครับทั้ง2ตัวนี้ทั้งเบียคุยะแล้วก็เกาเทอร์นะครับตอนนี้ก็การโจมตีไม่มีอะไรนะครับคุณผู้ชมเอาไปยืนในทีมเฉยๆเพื่อ buff damage ให้กับเพื่อนนะแล้วก็ตัวต่อมาเลยที่ผมแนะนำนะครับนั่นก็คือเจนอตครับคุณผู้ชมเจนอตทุกการโจมตีจะตีติดไฟเผาแน่นอน 100% ครับและไฟเผาจะเผาด้วย damage 30% ของ J-Not ครับคุณผู้ชมสำหรับ passive J-Not นะสำหรับเจ้าตัว J-Not เนี่ยเป็นตัวที่ตีเป้าหมายเดียวที่จำเป็นต้องสุ่มนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เราต้องใช้ไปลง raid ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูประสิทธิภาพของเจ้าตัว J-Not นะครับสำหรับตัว J-Not นี่เลยครับเลเวล300คุณผู้ชมดู damage ดิ 43,000 คือ J-Not อะ damage มันเยอะมากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปลองทดลองให้ดูใน raid นะครับถ้าเกิดว่าเรามี J-Not แล้วต้องการลง raid นะครับก็ให้ใส่เจ้าตัว buff ไปด้วยนะเพื่อ buff ให้ J-Not มันแรงยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมผมก็จะใส่ตัวนี้ buff damage 30% แล้วก็จะใส่ตัว buff cri อีก 30% แบบนี้นะครับคุณผู้ชม ส่วนด่านที่ผมจะมาทดลองนะครับก็จะเป็นด่าน Beast Act ที่ 6 นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาลองดู damage เจนอสครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟาร์ม raid ที่ดีมากๆเพราะว่า raid อะเลือดมันเยอะมากคุณผู้ชมเดี๋ยวดูเจนอสยิงเห็นไหม คือยิงทีเดียวครึ่งหลอดเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวรอดูเจนอสยิงอีกทีนึงจะหายไปเลยนะนี่ครับหายไปเลยและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสุ่มตามไกด์ที่ผมให้ไปนะครับก็ใช้เทพบิวอีกตัวหนึ่งเพื่อระเบิด damage นะครับให้บอสมันเลือดลดเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคุณผู้ชมนี่ผมก็จะใส่เป็นตามนี้เลยตัวเจนอสก็ดีมากๆสำหรับการฟาร์ม raid นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมารอดูครับคุณผู้ชมตัวเทพบิวจะระเบิดแล้วก็เจนอสยิงตามเห็นไหมหายไปเลยจบ5วิ คือมันเป็นอะไรที่จบไวมากๆครับคุณผู้ชมสำหรับคู่นี้เทพบิวแล้วก็เจนอสเป็นตัว mythic ทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมสำหรับ2ตัวนี้เป็นตัว mythic ที่สุ่มได้จากตู้ทั้งคู่สามารถสุ่มมาแล้วแล้วเอามาฟาร์ม raid ได้เลยสำหรับ raid อื่นๆก็สามารถลงได้แต่มันจะจบช้าหน่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น raid 2อย่างเงี้ยลงหามาราระใช่ไหมคุณผู้ชมตัว raid 2เลือดมันก็จะเยอะหน่อยนะครับเห็นไหมเลือดอยู่ที่ 300,000 แต่มันก็สามารถนำมาฟาร์มได้เหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูครับเจ้าตัวเจนอสยิงเห็นไหม นี่ครึ่งหลอดแล้วแป๊บเดียว ไม่นานครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูอีกชุดหนึ่งน่าจะหายนะครับสำหรับเจ้าตัวบอสนี่หายไปเลยจบ16วิถือว่าเป็นเวลาที่โอเคนะคุณผู้ชมหามาระได้เลยสำหรับเจ้าตัวเจนอสกับเทพบิวและสำหรับเจนอสนะครับ buff รุ้งนะครับที่ผมแนะนำก็มีอยู่2 buff นะมีเป็นเพิ่มอัตราติด cri 40% แล้วก็สร้างความเสียหาย cri แรงขึ้น 40% นะครับแล้วก็ buff Ethereal นะครับเพิ่ม damage 50% ไปเลยถ้าเกิดว่าใครดวงดีได้โมนาดมาใช้ก็จะทำให้จบบอสเร็วขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ชมหรือว่าถ้าเกิดว่าใครสุ่มไม่ได้จริงๆนะครับก็ใช้โซล่าไปก่อนก็ได้นะ buff ที่ดีที่สุดก็จะเป็นโมนาดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัวฟาร์มเพชรได้ดีก็ใช้ Ethereal ไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับของสวมใส่ที่แนะนำนะครับก็คือเพิ่ม damage กับเพิ่ม cri เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัวละครระดับ mythic ตัวต่อมาที่ผมแนะนำนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวซงจินวูครับคุณผู้ชมซงจินวูนะครับจะมี passive เมื่อเลือดต่ำกว่า 25% เมื่อซงจินวูโจมตีนะครับถ้าเกิดว่าเลือดเหลือ 25% หรือว่าต่ำกว่า 25% โจมตีทีเดียวตัวมอนจะหายไปเลยซึ่ง passive ตัวนี้มีผลกับบอสครับคุณผู้ชมเราก็เอามาใส่เสริมทีมบอสได้ครับคุณผู้ชมนี่เลยเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะสำหรับเจ้าตัวซงจินวูนะครับไม่จำเป็นต้องสุ่ม buff แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่อุปกรณ์ damage ก็ได้เพราะว่าเราเอามาใช้เพื่อจะระเบิด damage 25% นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูในส่วนของตัว raid ที่2ด่านที่6นะครับคุณผู้ชมซงจินวูน่าจะได้ใช้งานอยู่นะเดี๋ยวมาลองให้ดูเลยสำหรับเจ้าตัวซงจินวูนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหม คือเลือดเหลือ 25% แล้วซงจินวูปาดทีเดียวคือหายไปเลยครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวซงจินวูนี้นะครับไม่ว่าบอสจะมีเลือดเท่าไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าบอสเลือดเหลือ 25 หรือต่ำกว่า 25% โดนซงจินวูปาดทีเดียวหายแน่นอนครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครมี reroll เหลือก็สุ่ม buff ให้กับซงสักนิดนึงเพื่อเพิ่ม damage ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังมีตัวหลัก buff ไม่ดีนะครับซงจินวูเอาไว้สุ่ม buff ท้ายๆเลย แล้วก็ตัวละครตัวสุดท้ายที่ผมแนะนำนะครับในระดับ Mythic นั่นก็คือตัวลูเคียครับคุณผู้ชม เป็นตัว support ที่เอาไว้ใช้ในโหมดหอคอยครับ ซึ่งเจ้าตัวลูเคียเนี่ยมี passive อยู่ที่ว่าเมื่อลูเคียตุยนะครับคุณผู้ชมจะสุ่มแช่ศัตรูทั้งหมด 2 ตัวครับ แต่ตัวนี้มี EVO เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของที่ EVO นะครับ ก็ที่เดิมเลยคุณผู้ชมนี่เลย สามารถ EVO ได้ตรงนี้เลยคุณผู้ชมที่ EVO ลูเคีย EVO ที่เดียวกับเจ้าตัวเบียคุยะเลย ซึ่งตัวนี้ผมก็ยังไม่มีเจ้าตัวลูเคียแบบธรรมดานะสำหรับของ EVO ลูเคียนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ สามารถหาได้ที่เดียวจาก EVO เบียคุยะเลยคุณผู้ชมนี่เลย ไปลง raid นะครับ ลง raid ตัวนี้เป็น raid ดันบีดแล้วก็แนะนำเป็นลงดันที่ 6 เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ที่ EVO นะครับก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้น้ำแข็งนะครับ ทั้งหมด 2 ชิ้นก็จะรวมเป็นทั้งหมด 5,000 แต้มนะครับ แล้วก็มีเก็บคิวแล้วก็ใช้เงินแค่นั้นครับคุณผู้ชม หลังจากที่ EVO มาแล้ว เจ้าตัวลูเคียเนี่ยคุณผู้ชม เมื่อตุยนะครับจากแช่ 2 ตัวเป็นแช่ทั้งหมด 4 ตัวเลย เดี๋ยวผมจะไปลอง test ให้ดูในโหมดหอคอยนะครับ นี่ก็จะเป็นโหมดหอคอยที่ผมจะมา test นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ลงมาถึงชั้น 2,776 แล้ว เดี๋ยวมาดูลูเคียตอนที่โดนตีนะครับแล้วตุยนะคุณผู้ชมมันจะแช่ศัตรูทั้งหมด 4 ตัวเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมอนจะเริ่มโจมตีลูเคียแล้วนะครับ เห็นไหมคุณผู้ชม คือมันจะแช่ทั้งหมด 4 ตัวเลย แต่เจ้าตัว passive ลูเคียเนี่ยเหมือนจะยัง bug อยู่นะครับ มันแช่ตัวที่มันตุยไปด้วยนะคุณผู้ชม มันนับตัวที่มันตุยไปด้วยนะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้มันจะมีตัวหนึ่งไม่โดนแช่นะ แต่ว่า passive นี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับการไต่หอคอยนะครับสำหรับตัวละครที่ผมแนะนำให้กับผู้เล่นใหม่ทั้งหมดนะครับระดับ Mythic ก็มีเท่านี้ครับคุณผู้ชมสำหรับพวกตัวละคร Mythic เนี่ยไม่ใช่ว่าตัวอื่นมันไม่เก่งนะ แต่ตัวที่ผมแนะนำนะครับมันเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้ตัวไหนมาก็เล่นไปก่อนก็ได้นะครับคุณผู้ชมค่อยไปฟาร์มเพชรเอาที่หลัง แล้วก็ค่อยมาสุ่มใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าตู้มันก็วนมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ผมก็ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะ และในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมกันคนละทีนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ